โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำให้ประตูแชงมันเปิดนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย โอเคนะครับ ภารกิจแรกเลยเราก็ต้องหาปุ่มที่มันติดอยู่ตามเกาะลิงกับเกาะเรือนะ ก็จะมีจุดตรงต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งก็เดินไปรอบๆเดี๋ยวก็เจอ แล้วก็ตรงที่ซุ้มผลข้างบนอ่ะ ผมขี้เกียจเดินไป ส่วนจุดที่สองมันก็จะอยู่ที่เกาะกอริลลานะครับ ก็ตรงต้นไม้ต้นนี้ ที่มันติดอยู่ใกล้ๆฝั่งกับเกาะลิงอ่ะนั่นแหละ แล้วก็จุดที่สามมันก็จะอยู่ตรงพุ่มไม้นะครับ อยู่ชั้นบนเดินรอบๆเลยเดี๋ยวก็เจอ และจุดสุดท้ายมันก็จะอยู่ตรงเกาะกอริลลาตรง มันใกล้ๆท่าเรือนะ ท่าเรือของเกาะกอริลลา หลังจากนั้นก็เดินทางมาที่ตรงรับ quest แล้วก็เดินไปข้างล่าง ดูว่าไอ้นี่มันเปิดอย่างถ้าเปิดแล้วก็ลงไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะมีคบเพลิง ส่วนไอ้นั่นมันเขียนว่าอะไร ไม่รู้นะ อ่านกันดี จากนั้นให้เราหยิบคบเพลิงมันนะ ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเราหยิบมาหรือยังก็เปิดเช็คในกระเป๋านะ จากนั้นให้เดินทางมาที่เกาะทะเลทราย แล้วก็หาบ้านที่มัน แข็งแคะตะแคงตะแคงหน่อยนะ เนี่ยบ้านที่มันเหมือนมีทรายจมอะ ที่มันจมไปในทรายเนี่ยใช่ ใครใช้ผลพิษวะนะ แล้วก็เข้าไปเลยนะ แล้วก็มันจะมีบันไดแล้วก็ลงไปเลย นี่ลงมาดิ แล้วก็เอาทอสในกระเป๋าแล้วก็ กดไปที่ประตูแล้วนะ เดี๋ยวมันเผาให้เองอัตโนมัติ แล้วก็รอมันเผาสักแป๊บ พอมันเปิดออกก็ให้ไปหยิบแก้วน้ำที่มันวางไว้นะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเราหยิบมาหรือยังก็เปิดดูในกระเป๋าเหมือนเดิมนะ จากนั้นก็ให้เดินทางมาที่เกาะน้ำแข็ง แล้วก็หาไอ้ถ้ำที่มัน ถ้ำนั่นแหละใช่ แล้วก็เอาแก้วไปลอง น้ำตรง เนี่ยไอ้ตรง เขาเรียกว่าอะไร น้ำแข็งที่มันยืดออกมาเนี่ยใช่ พอได้น้ำมาแล้วก็ให้วิ่งมาที่ไอ้ตรง บ้านที่มัน หาทุกบ้านเลยก็ได้ มันจะมีคนข้างในบ้านมันจะมีอยู่บ้านหนึ่งที่มันมีคนเนี่ยนั่นแหละ คนแก่ แล้วก็กดไปเลยนะ แล้วก็กดไอ้เนี่ย ใช่ ส่วน quest เขาน่าจะบอกว่าให้ไปหาลูกชายของเขาอะไรสักอย่างเนี่ย ไม่รู้นะ จากนั้นก็ให้เดินทางมาที่เกาะบากีเพื่อมาหาลูกชายเขานะอีกกล่องเพชรเกิด ว้าว สุดยอด ส่วนลูกชายของเขาก็เดินมา เดินไปซอย มันเนี่ยไอคนมันจะมี คนแก่ไม่ใช่คนแก่แต่หนวดเยอะใช่ จากนั้นก็ให้กดไอ้นี่ไปเลยนะ เขาบอกให้เราไปสู้บอสตรงไอ้เกาะ มันจะเป็นเกาะเล็กๆอ่ะที่ใกล้ๆเกาะลาวา อยู่ข้างหลังเนี่ย เกาะนี้ ใกล้ๆเกาะบากีนะ พอมาถึงบอสมันก็จะอยู่ข้างในเลยนะ มีกล่องเพชรเกิดด้วย จากนั้นก็ให้ฆ่าบอสเลยนะ เข้าสมดจริงจัง ตายซะ เก็บของเพชรก่อน โอ้ 2,700ใช้ได้ โดนผลลาวาเข้าไปซะไอ้กระจอก
พอฆ่าเสร็จแล้วก็ให้กลับไปที่เกาะปากีเลยนะครับ
แล้วก็กลับมาที่ชายคนเดิม แล้วกดไอ้นี่ไปเลย แล้วแค่นี้เราก็จะได้กุญแจมาแล้วนะ พอได้กุญแจมาแล้วก็เดินทางไปที่เกาะลิงเลยนะ พอเดินทางมาที่เกาะลิงเสร็จก็ไปดูตรงประตูแชงว่ามันมีลูกกุญแจขึ้นเปล่า โอเค ถ้ามันมีก็ เอากุญแจมากดใส่เลยนะ และแค่นี้ประตูแชงก็จะเปิด โอเค แชงเกิดด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครอยากให้สอนอะไรก็ บอกกันมาได้นะครับ โอเค บาย